อันนี้มันต่างกัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ มาเดินชมสวนค่ะ
ว้าวช้าง
ช่วงบ่ายๆนะคะ อากาศร่มรื่นค่ะ ไม่ได้มาวิ่งนะคะ <laughs> มาเดินพาน้องน้ำชามาเดิน
แบบต่ำกลางสุด
อันนี้หมุน
อันนี้ก็เป็นอันนั้นอะแม่
อันเอ๊ะมา
อันนี้ที่ยืดขา
ใช่
และอันนี้
อันนี้อะไรคะ
เล่นเป็น
จับดีๆนะ ระวังตกนะ
ยับ อันนี้เล่นยังไงก่อน
เขาเล่นยังไงล่ะ แม่ก็ไม่รู้เลยอันนั้นน่ะ ระวังตกนะคะ ระวังตก
เขาเอาไว้ให้โหนว่า อันนี้เล่นยังไง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
ตอนแม่เรียนมันก็ไม่มีลูกเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย
ขับรถเหรอ
เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้ค่ะ เขาไว้ทำอะไรตรงเนี้ยไม่รู้ค่ะ
ออกกำลังกายมือเหรอ
ออกกำลังกายมือ น้ำชาก็เข้าใจพูดนะ นี่มาปั่นตรงนี้ลูก มันมาออกกำลังกายนะคะ แต่เสบียงพร้อมนะคะ
เอา เอา
<laughs>
ฮะ หาไม่ถึง
มั่วละน้ำจ๋า
ขี่ม้าโพนี่
ขี่ม้าโพนี่
กลับกลับ กลับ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 
เนี่ยเอาไว้เดิน
เสียวอ่ะ
ไว้วิ่งนะคะ
สอดย่อง
เป็นสวนหย่อมให้วิ่งนะคะ แต่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าที่หนองจอกนะคะ ที่ไปมานะคะ ที่หนองจอกจะใหญ่ค่ะ มีที่ให้อาหารปลาด้วย ไม่รู้ว่าเขาให้อาหารปลาหรือเปล่า อันนี้อยู่มินนะคะ อยู่เขตมิน
ไปเดินดูกันเลยค่ะ
มานั่งได้นะคะ มานั่ง ชมบรรยากาศได้
โอ้โห ไปเดินดีกว่า เราจะพาไปเดินดูนะคะ เอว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  เดินเพลินเลย กำลังสนุกอยู่เลยอ่ะ ลมเย็นดีค่ะ
ใช่ประมาณ4 โมง 5 โมงค่ะ
ลมเย็นมาก
ลมเย็นมาก มันไปนั่งฝั่งนู้นค่อยเย็น นี่นั่งฝั่งตรงนี้ก็ได้น้ำชา ชานั่งตรงนี้ก่อนลูกนั่งตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่นั่งก็หงายหลังนะ
ไม่หงายหลังลูกเขายึดไว้แล้วมั้ง
หงายหลังเลย
ใกล้ถนนนะคะ เสียงรถเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวสิ น่าจะมีปลานะคะ เดี๋ยวรัฐพาไปดูตรงนั้นค่ะ ไปแล้วค่ะ พามาเดินจริงๆค่ะ ก็จะมีที่นั่งนะคะ ร่มรื่นค่ะ วันหลังเดี๋ยวต้องพาน้องน้ำชามานั่งเล่นนะคะ ไปแล้วค่ะ มาวิ่งค่ะ มาวิ่ง <laughs> เราสองคนมาเดินค่ะ ที่นี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ตรงที่หนองจอก สวนที่หนองจอกคนเยอะค่ะ สะอาดนะคะ มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำหญิงและชายนะคะ ห้องน้ำแยก สะดวกนะคะ ที่นี่สะอาดด้วยค่ะ น้องน้ำชาไปแล้วค่ะ รับนั่นน่ะ ได้ไหมห้าทีละ5 คน เดี๋ยวน้ำชาอย่าเพิ่งลงมานะ โอเค ได้มา เฮ้ย มีปลาด้วยลูกมาลงมา
ไหน
อยู่แค่ตรงนั้นแหละ
ระวังตกท่อเด้อ
ไอ้สะพานพังลงน้ำลึกอยู่นะเนี่ย ไม่ล้อหรอก แม่ก็ว่าน่าจะลึกอยู่ พระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้าค่ะ
ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามหนูและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เนี่ย